ช่วงไหนฉีดหน้านะคะ ก็คือกินพื้นที่ไปครึ่งหน้าแล้วนะ ถ้าเป็นคนที่ทำจมูกมาแรกๆอ่ะพี่ว่าใส่ไม่ได้เลย อันนี้ราคา ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมพ์แล้วนะคะ วันนี้พิมพ์ก็มากับกรุแว่นของพิมพ์เลยนะคะ มีทั้งแบรนด์เนมแล้วก็ไม่แบรนด์ แล้วก็มีทั้งหลักสิบไปจนถึงหลักหมื่นเลยนะคะ หลักสิบคือหลักสิบจริงๆ พิมพ์เป็นคนที่ชอบซื้อแว่นนะคะ ชอบใส่แว่นมากๆเลย เพราะว่าแดดเมืองไทยมันแรงด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอ c เซสซอรี่ที่สามารถใส่ได้ทุกวันนะคะ ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็ไปไปดูกัน อันนี้จะขอเรียงลำดับจากความชอบแบบว่าใส่บ่อยๆเลยนะคะ ก็เริ่มอันแรกเลยนี่เลย อันนี้จะเป็นแว่นจาก Gentle Monster อันนี้จะเป็นรุ่น Dreamer สิบเจ็ด ตัวนี้เป็นแว่นที่พิมพ์หยิบมาใส่บ่อยมากนะคะ แล้วก็ใส่มาแบบน่าจะ สองถึงสาม ปีแล้วนะ เป็นทรงที่สวยมากๆเลย แล้วพิมก็รู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าพิมพ์ เคยอ่านประวัติของ Gentle Monster มาเป็นสัญชาติเกาหลีเนาะ ถ้าเรารู้จักเนี่ยก็อาจจะรู้จักจากคุณเจนนี่แบล็คพิงค์นะคะ ที่เป็นเอ่อพรีเซนเตอร์ที่ใส่เนาะ แล้วก็ดาราเกาหลีหลายๆคนนะคะ ในซีรีส์อะไรเงี้ยเขาก็จะใส่กันนะคะ พอเป็นสัญชาติเกาหลีแล้วก็เป็นเจ้าของโดยคนที่เป็นเอเชียเนี่ยเขาก็จะทำทรงแว่นที่เหมาะกับใบหน้าของคนเอเชียนะคะ ก็เลยทำให้เวลาใส่แว่นแบรนด์เนี้ยพิมพ์ว่ามันเข้ากับหน้าพิมพ์มากๆ แล้วมันก็ใส่แล้วสวยมากๆนะคะ คือพิมพ์เลือกเป็นทรงนี้เพราะว่าพิมพ์ว่ามันใหญ่ดีแล้วเวลาที่ใส่ออกไปด้วยความแดดประเทศไทยมันกันแดดได้เยอะดีนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนหน้าเล็กด้วยมั้งพอใส่ไปปุ๊บแบบมันก็คือจะเต็มหน้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วเนี่ยช่วงไหนฉีดหน้านะคะ ก็คือกินพื้นที่ไปครึ่งหน้าแล้วนะ จะใส่แบบเต็มเต็มตานะคะ หรือว่าจะใส่แบบคาดขึ้นไปพิมพ์ว่ามันก็ดูชิคๆดีนะ เลนเขาเป็นเลนดำนะคะ คือกันแดดได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วมันไม่หนักที่สำคัญนะคะ แว่นนะคะเขาจะเป็นแบบนี้ พิมพ์ชอบใส่แบบนี้เพราะพิมเป็นคนที่ชอบใส่แว่นคาดหัวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันมีจุกๆออกมาแบบเนี้ย คือเวลาที่ใส่คาดหัวไปอ่ะมันจะกินผมนะคะ ซึ่งมันทำให้ผมเรายุ่งได้นะ แต่อันนี้ไม่มีปัญหาเลย จะใส่แบบนี้นะคะ หรือว่าจะใส่ขึ้นไปแบบเนี้ยก็คือเท่ดี ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามันลดหรือยังนะคะ จะอยู่ที่ประมาณแบบ แปดพัน ถึง หมื่นสามพัน อะไรอย่างนี้เนาะ ตอนนี้ Gentle Monster ก็มีช็อปที่ไทยแล้วนะคะ ที่ เอ็มควอเทีย นะ ก็สามารถไปลองดูกันได้ ไปลองใส่กันได้นะ นี่อันนี้ Dreamer สิบเจ็ด จะใหญ่ประมาณนี้เลย ต่อไปนะคะก็เป็นอันที่ใส่บ่อยมากๆเลยในช่วงนี้นะคะแบบใส่ออกไปแล้วก็แบบคนถามหาพิกัดกันเยอะมาก ก็คือแว่นอันนี้เลยทุกคน อันนี้ราคา สี่สิบเก้า บาท สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า บาท แต่ว่าเป็นหลักสิบนะคะที่มาแบบตามหาแว่นเลนที่มันมีความใสๆแต่ว่ามีสีให้มันมีสีหน่อยนะคะ มันจะได้ดูเท่ๆนะ แล้วก็ไปเจอแบบแยิงมาใน TikTok นะคะ ก็เลยกดสั่งเลย แล้วปรากฏว่ามันดีจริงๆทุกคนใส่แล้วมันแบบเฮ้ยใส่แล้วรู้ป่ะราคาหลักสิบอะชอบมากเลยนะคะ แล้วเนี่ยมันใส่แล้วมันไม่ดูน่าเบื่อนะ คือมันจะเห็นตาของเราด้วยวันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย makeup ตาของเรายังสวย เราก็สามารถที่จะใส่แล้วก็ยังเห็น makeup ตาได้นะคะ แต่ว่าอย่างอันเนี้ยมันก็จะมืดไปเลยถูกไหมแต่ว่าอันเนี้ยก็คือพิมพ์ใส่แล้วแบบสามารถที่จะไปออกงานได้ เพราะว่ามันดูมีความแบบเก๋ๆชิคๆแล้วก็ดูแฟชั่นนะคะถือว่ามันเป็น item ที่พิมชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะงอกแต่ละอันออกไปอีกเยอะเลย แต่ว่าถ้าใครแบบอยากใส่แบรนด์เนมอะแบรนด์ Gentle Monster ก็มีนะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมาก อาจจะมีอย่างแบบหลักพันปลายๆถึงหมื่นต้นๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็สามารถที่จะไปลองซื้อได้เหมือนกัน ส่วนอันต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันที่แต่ก่อนก็ใส่บ่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาดูว่าทำไมถึงช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใส่ นี่เลย แบรนด์ Balenciaga หรือ Balenciaga นะคะ แบรนด์เนมทุกอันที่พิมมีนะคะ มันจะมีกล่องมาให้ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใส่กล่องหรอก เป็นคนไม่ค่อยรักษาของ รูปทรงแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ ซึ่งมันมีช่วงหนึ่งที่พิมรู้สึกว่าเอ้ยแว่นทรงเนี้ยฮิตนะคะ ข้างๆก็จะมีแบบโลโก้ที่มันตะโกน แล้วก็กรอบแว่นจะเป็นแบบมันเป็นกระทุกคน มันไม่ใช่เป็นสีเดียวเนี่ยข้างๆก็จะเป็นโลโก้บาเลนแบบตะโกนแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งพิมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบใส่อะไรที่มันตะโกนมาก อันนี้ก็จะเป็นอันอันเดียวมั้งที่แบบโลโก้ตะโกนขนาดนี้นะ จริงๆอันเนี้ยก็คือใส่แล้วก็สวยนะคะ พิมว่ามันก็ดูแบบแฟชั่นดีนะ แต่ตัวเนี้ยหนักมากใส่แล้วแบบหนักมาก ถ้าเป็นคนที่ทำจมูกมาแรกๆอ่ะพิมว่าใส่ไม่ได้เลย แต่ว่าโอเคดีไซน์มันสวยมันเก๋ แต่พิมว่ามันแบบมันใส่ในชีวิตจริงมันลำบากอ่ะ คือมันหนักดั้งมากๆ แล้วก็ด้วยความที่เลนเขาเป็นเลนแบบเล็กๆแบบนี้นะคะ มันทำให้เวลากันแดดอ่ะ มันกันแดดได้ไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะว่าช่วงบนตรงเนี้ยกับช่วงล่างตรงเนี้ยคือมันนิดเดียวมันก็เห็นเลย คือถ้าใครเป็นคนที่ตาโตหน่อยก็อาจจะรู้สึกว่ามันบังแดดไม่ค่อยได้ อันต่อไปเป็นอะไรที่ถ้าใครที่เป็นคนรักษาของหรือว่าชอบแบรนด์เนมจะต้องกรี๊ดใส่หน้าพิมพ์ได้นะคะ แว่นของ Dior นั่นเองนะ ซึ่งตัวกล่องก็คือหายไปไหนไม่รู้เหลือแต่กล่องข้างนอกนะคะ พิมพ์เป็นคนไม่รักษาของแล้วก็ไม่ได้เก็บแว่นในกล่องแว่นใส่กระเป๋าสานเอาไว้นะคะ และมันก็ทำให้ตัวเลนตรงเนี้ยคือเป็นรอยหมดเลย คืออันเนี้ยพิมพ์ใส่ประมาณ สองถึงสาม รอบเองนะ ตั้งแต่ซื้อมาแต่ใส่ไม่ได้แล้วพังไปแล้วนะคะ มันเป็นทรงแว่นที่พิมชอบมากๆเลย ตอนที่เห็นครั้งแรกในช็อปก็คือตกหลุมรักเลยนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณแบบหมื่นสามหมื่นสี่นะ เนี่ยใส่แล้วแบบ สวยมาก แต่ตอนนี้คือตาพิมเบลอร์มาก เพราะว่าเลนส์ข้างนอกโดนขูดไปหมดแล้วนะคะ ตัวตัวเลนส์เขาว่ามันมีความหนามาก ซึ่งมันกันแดดได้ดีมากๆ ตอนนั้นนะที่พิมไม่ค่อยได้หยิบมาใส่เพราะว่าตรงขาดั้งอ่ะมันเป็นแบบนี้ ซึ่งพิมเป็นคนที่ติดการคาดหัวเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาใส่อันนี้ที่ไรแล้วคาดหัว ผมมันจะมีความยุ่งทุกทีเลย ตัวนี้คือพิมรู้สึกว่าพิมชอบมากๆ เพราะว่ามันมีความไม่ตะโกน มันไม่ได้มีโลโก้อะไรนะคะ ข้างๆก็จะมีเขียนแค่คำว่า ซี ดี นะคะ มันเป็น detail เล็กๆที่เออพิมชอบแบบนี้อะไรที่มันแบบไม่ตะโกนแล้วก็ดูไม่รู้ว่ามันคือแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย ต่อไปก็จะเป็นแว่นที่ราคามาหลักร้อยนะคะ ก็เป็นแว่นที่ซื้อจาก TikTok เหมือนกันนะ แต่อันนี้มันก็มีความแบบสั่งเป็นแว่นสายตามา ซึ่งรู้สึกว่าแว่นสายตาราคาถูกสำหรับพิมนะ พิมว่ามันไม่ค่อยใช้ได้จริงเท่าไหร่เวลาพิมใส่อันนี้ก็คือมีความรู้สึกเหมือนเดินบนแบบอวกาศอะที่มันจะแบบมีความแบบเบลอๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจาก TikTok นะ ซึ่งพิมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยแว่นที่มันเป็นทรงเนี้ยมันมีความฮิตนะคะ ก็เลยซื้อมานะ แล้วก็สวยจริงๆ แต่ถ้าจะซื้ออีกทีก็คือเอาเป็นแว่นที่ไม่มีค่าสายตาแล้วนะคะ นี่ เห็นว่าทุกคน เนี่ยมันมีความเก๋ มันมีความชิคมากเลยพิมชอบมากนะคะ มันเป็นทรงเดียวกับ Balenciaga นะคะ แต่ว่าเป็นแบบแว่นใสเนาะ แล้วมันมีความแบบแฟชั่นมากๆ แฟชั่นจ๋าๆ ถ้าแต่งตัวแบบนักเรียนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย พิมว่ามันดูสวยมากเลยนะคะ แล้วมันยังเห็นเมคอัพทุกอย่าง สมมติเราทาแก้มน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แบบทาบริเวณเนี้ยเฮ้ยทุกคนมันมีความน่ารัก มันมีความอ้อน มันมีความเด็กๆ มันมีความเซ็กซี่เบาๆนะ พิมชอบมากเลย ก็อันนี้สวยมากเลยทุกคน ส่วนอันสุดท้ายนะคะ เป็นแว่นที่รู้สึกว่าใส่ไม่คุ้มเลย แล้วก็ไม่น่าซื้อมาเลย แต่ว่าก็โอเค มันก็เป็นข้อไอ้นี่แล้วว่าเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับแว่นทรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นของ Alexander McQueen นะคะ จริงๆแล้วว่าพิมรู้แล้วแหละว่าพิมเป็นคนไม่ได้เหมาะกับแว่นทรงนี้เท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะอยากจะมีแว่นที่มันดูแบบแฟชั่นใส่ในชีวิตประจำวันอาจจะไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย อยากมีสักอันหนึ่งนะคะ ก็สนองนี้ตัวเองแล้ว แล้วก็ค้นพบว่าตัวเองไม่ค่อยเหมาะกับแว่นทรงนี้เนี่ยใส่ลงไปมันก็จะเป็นแบบเนี้ยมันเหมือนเราใส่แว่น วี อาร์ ทุกคนที่มันเป็นของ Apple อะพิมอะใส่ไปแล้วแล้วพิมรู้สึกว่าอืมใส่แล้วมันไม่ค่อยสวยสำหรับหน้าพิมนะ แต่ว่าถ้าแบบคนอื่นที่ชอบทรงเนี้ยก็รู้สึกว่าอาจจะใส่สวยกว่าพิมนะเนี่ยแต่ว่าเขากันแดดได้ดีมากเพราะว่าเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็แบบครอบมาอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดเงี้ยคืออย่างที่บอกว่าเหมือนแว่น วี อาร์ เพราะฉะนั้นอะแสงมันจะแทบไม่เข้าจากทางไหนเลยทุกคนสำหรับพิมพ์มันใส่แล้วมันไม่ค่อยสวยด้วยแล้วตอนที่เอาไปคาดหัวเฉยๆอะมันก็ไม่ค่อยสวยด้วยคือว่ามันแบบดูแปลกๆดูใหญ่ๆดูแบบไม่รู้สิพิมว่ามันไม่ไม่ค่อยสวยสำหรับพิมเท่าไหร่นะคะแล้วก็อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตะโกนเลยนะก็เขียนคำว่า McQueen ข้างๆนะคะแต่ว่าพิมชอบตัวอะไรรู้ไหมทุกคนพิมชอบกล่องที่เขาให้มาค่ะคือ Alexander McQueen เขาจะมีความแบบขาวๆแล้วก็แดงๆพิมว่ามันมันดูหรูหราสวยแม้กระทั่งแบบผ้าเช็ดแว่นนะคะทุกคนดูมีความผู้ดีมากๆเลย โอเคค่ะทุกคนแล้วนี่นะคะก็เป็นกรุแว่นของพิมพ์นะถ้าใครชอบอันไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะหรือว่าถ้ารู้สึกว่าเอ้ยพิมใส่อันนี้แล้วก็สวยนะอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้พิมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย